เราเข้าใกล้แล้ว
โอเค
เข้าใกล้เป้าหมายแรกของเราก็คือที่พัก
ใช่เหรอ
เอาเอายังเอา
ไม่เราต้องไปต่ออีกประมาณเดินอีกประมาณสามกิโลเมตร
ใครใครที่จะมาญี่ปุ่นก็ฟิตร่างกายมาให้พร้อมครับ
เน้นเดิน
เน้นเดิน เดินแล้วก็เดินครับ
มันก็เหมือนบ้านเราที่ ไม่รู้จะไปออกตรงไหนเยอะแยะไปหมด
หนึ่งสองสามสี่ใช่ไหมพี่
อ่า
ต้องอ่านดีว่าไปไหน
อ่า มันก็จะไปต่อจะไปต่อรถไฟได้มันจะไปต่อรถไฟ เจ อาร์ รถไฟนู่นน่ะ มันจะต่อได้อีก
มันมันเป็นสายใช่ไหมพี่ เจอาร์
ใช่ใช่ใช่
เจ อาร์
มันก็เหมือนรถไฟสายสีม่วงสีเขียวอะไรเงี้ยหลังจากที่ตกลงกันได้แล้วนะครับว่าจะนั่งรถไฟต่อโดยที่เราจะเดินให้น้อยที่สุดอยู่ไอ้พูดไปเที่ยวไหน
เดินแล้วก็เดินแล้วก็เดินจริงๆอ่ะ
ไม่ไหวก็จะนั่งรอเออเปิดโปเกมอนเลยเปิดโปเกมอนโก
เออเปิดใครเล่นโปเกมอนโกเปิดโปเกมอนโกแล้วปลาไข่เลย เดินแล้วต้องแตก วันหนึ่งอาจารย์ไม่ไหวเพราะว่าเจ็บเจ็บข้อเท้า นั่งแท็กซี่เลย สามนาทีสองพัน
เขาบอกอาจารย์ครับเขาบอกว่าแท็กซี่ที่นี่แพง
เรา
การ
หอยไม่ต้องปิดตัวเองด้วยนะ ไม่รู้เดิน ไอ้ไอ้หอยรู้ว่าแท็กซี่ไม่เขาไม่ปิดประตูแท็กซี่
เขาลงแล้วเดินเลย
เออใช่
คือเขาลงแล้วก็
เออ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 ไอ้หอยมันไม่รู้ไงว่าแท็กซี่มันปิดประตูเองไอ้หอยมันเลยไม่ปิดให้เขา
นี่เครื่อง
เป็นตู้ใหม่
ตู้ใหม่อาจารย์
เออ
เพิ่งเห็น ทุกทีใช้ตู้เนี้ยทอนเหรียญแกะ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 
search by อะไร เออใช่เราไปดูรามัน มีเท่าไหร่วะผมนี่ไง ดูรามัน คนละร้อยแปดสิบเยน ใส่ number สบายกว่าเดิม
ก่อนก่อนหน้านี้ไม่ใช่
ไม่ใช่แต่ก่อนเราเป็นภาษาญี่ปุ่น
ฝั่งขวานี่คือเวอร์ชันเก่า
ใช่เนี่ยเวอร์ชันเก่า
เอาเหรียญมานี่
ต้องเราต้องไปดูก่อนเราต้องไปดูก่อนว่าเรา
มันจะมีอันนี้เทียบกับ
อ่า
ให้ดู
เอาในตัวนี้ก็ทุกอย่างก็จะง่ายขึ้น
ตอบโจทย์
เหมือนกันอะ วิธีการกดเหมือนกันไม่แตกต่างกัน
แต่มันแค่ดูแล้วแต่มันดูแล้วกดได้
ดูดีขึ้น อ่า
อะไรนะโตยเตยทับเว
เนี่ยมันไม่มีทางหลงหรอกเพราะว่า Google ของที่ญี่ปุ่นนะมันบอกละเอียดโคตร เนี่ยบอกว่าเราต้องเดินไปตรงไหนชานชาลาที่เท่าไหร่กี่นาทีจะมาถึงเดินกี่คือมันละเอียดมากมันคือมันไม่มีทางหลงถ้ามี Google
โอ้ย เย็นเลย สดชื่น ในที่สุดเราก็ใกล้จะถึงแล้ว แค่ใกล้เฉยๆครับ ยังไม่ถึงนะครับ นี่ครับ
บรรยากาศ
เย็น
รอบๆร้านนี้ใช่ไหม
บรรยากาศดีมากบอกเลย
ความรู้สึกแรกที่ได้มาเดินริมถนนญี่ปุ่น
ครับ
เป็นไงบ้างครับ
ฟินครับ ดีมากๆ
ร้อนเหมือนบ้านเราไหม
ต่างกันเยอะครับ คือแล้วเนี่ยมันอิสระมัน มันไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่
ไม่ไม่มีใครมาขายอะไรบนถนนให้เรากินนะ
แต่ประเด็นคือไม่มีใครมาขายอะไรเลย เฮ้ย โอ้ ร้านอะไรเนี่ย เหมือนจะเป็นข้าวแกงกะหรี่นะเมื่อกี้
ที่เรานอน ไอ้ร้านที่ร้านที่เรานอน
ที่อะไรนะพี่ ที่มานอนเนี่ยพี่ อ่ะนี่ครับที่นอนของเรานะครับเซเว่นอีเลฟเว่นนะเปิด
เปิดไฟ
เปิดยี่สิบสี่
เปิดเปิดไฟด้วย
มีมีชั้นสองด้วยครับ ผมว่ามันเป็นเมืองที่ ติดหนึ่งในใจ แล้วก็หอย หอยว่าไง
เราถึงแล้วถ่ายแล้ว
อ๋อถึงแล้วเหรอ
ถ่ายบรรยากาศ ข้างหน้านิดนึง
Reservation.
I think I've got yours.
Oh, uh, but uh, he want to join a member club.
Oh, thank you.
<laughs>
Uh, then I'm gonna check for the view. Okay, here's camera. Can you please look at this? Okay, one, two, three. Thank you.
จะได้ส่วนลดค่าห้องของออย
Okay, please write on this form for check-in for two rooms. You got a two rooms, right? Yep. You got two rooms, two nights here.
อ่ะ
Yeah. So I need uh, two forms because you have two rooms. I need a four people's name here, and also I need to photocopy your passports, all of yours. I mean, four passports, please.
Okay. พาสปอร์ตอ๋ออยู่นี่
Perfect, thank you.
อ่ะเขียนชื่อของคนนอนก็คือมีสองคนเขียนเลยนามสกุลก่อนอะไรก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
Wait a minute, this is strange.
ไลฟ์ยังไลฟ์ยัง
อ่ามาละ
โอเค ไม่ต้องรอคนเข้ามาเนาะเดี๋ยวให้เขาไปดูย้อนหลังกันเอาเอง <laughs> โอเคสวัสดีครับก็เพิ่งถึงโรงแรมนะฮะจริงๆอยากจะไลฟ์ตั้งแต่ที่สนามบินแล้วแต่ว่ามัน ฉุกละหุกจริงๆทำนู่นทำนี่เยอะนะไหนจะเดินทางรีบมาเช็คอินนะครับที่นี่ก็ปาไปสี่ทุ่มกว่าละ นะฮะเออโอเคนะครับ เอามีคนดูด้วยอ่ะไม่น่าเชื่อ ปกติเราไม่ได้ไลฟ์เลยนะเนี่ยโอเคอ่ะไม่เป็นไรช่างมันนะฮะก็สำหรับการมาครั้งนี้ก็เดี๋ยวจะมีการ ไลฟ์เป็นระยะระยะนะครับก็พยายามติดตามกันละกันนะครับแล้วก็ตอนที่ผมอยู่บนเครื่องเนี่ยผมก็เช็คข้อความอะไรไม่ได้เลยเพิ่งกลับมาเช็คนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ อวยพร <laughs> ใช้คำนี้แล้วกันขอบคุณทุกท่านที่อวยพรนะฮะให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับแล้วก็มีคนบอกว่า อยากได้สาวๆด้วยแน่นอนนะผมเป็นธรรมเนียมผมมีสาวๆมาให้พิจารณานะครับอันนี้น่าจะเคยเห็นผมแชร์แทบจะทุกครั้งที่มาเลยนี่ครับ <laughs> โปรแกรมไกด์นะฮะก็อันนี้เอาพูดตรงๆคือเป็นแคตตาล็อกของสาว เอ วี นั่นเอง เออนะฮะผมก็ได้เก็บกลับบ้านมันมันออกมาเป็นรายสัปดาห์นะก่อนหน้านี้แต่อันนี้รู้สึกจะเป็นรายเดือนละ ก็เดี๋ยวจะเก็บกลับบ้านไปฝากกันแล้วกันผู้โชคดีนะครับในนี้มีแคตตาล็อกนะฮะอาจจะเปิดให้ปิดให้ดูสั้นๆนะเพราะว่า ในนี้คือสิบแปดบวก โอเค นะในเนี้ยจะมีเป็น ดารา เอ วี นะฮะที่กำลังมาแรงมีการจัดอันดับ ranking ด้วยนะฮะก็นั่นแหละเอาไว้ไปหาระหงรหัสกันนะครับ เดี๋ยวแจกเดี๋ยวแจกไม่ต้องกังวลใครถามหาลุงใครถามหาลุงบอกเอาสาวๆไปฝากหน่อยเอาสาวเป็นตัวตัวเป็นๆเนี่ยไปฝากไม่ได้ก็เอาแบบนี้ไปฝากก่อนละกัน <laughs> เออ
นมครับนมครับมีคนบอกนมครับ
แน่นอนจัดไปเต็มๆนะฮะก็ เดี๋ยวเพิ่งมาถึงเนาะเดี๋ยวเราสักอีกสักพักเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันปีนี้ไม่ต้องกังวลมีคลิปแน่นอนเพราะว่าพี่ใหญ่มาด้วยนะครับก็คนถือกล้องเนี่ยแหละเขาก็จะคอยบันทึกบรรยากาศให้ตลอดนะฮะแผนของผมคืนนี้คงไม่มีอะไรก็คือเดี๋ยวออกไปหาอะไรทานแล้วก็เดี๋ยวจะแชร์ภาพแชร์อะไรในแฟนเพจเป็นระยะระยะเนาะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปงาน Tokyo เกมโชว์เป็นที่แรกเลยนะครับแต่ว่า Tokyo เกมโชว์เนี่ยเขาจะ เขาไม่ค่อยให้ถ่ายบรรยากาศข้างในสัญญาณโทรศัพท์เขาก็ตัดเพราะฉะนั้นอาจจะต้องแบบรอให้ผมกลับมาที่โรงแรมก่อนอะไรเงี้ยแล้วเราก็ค่อยแชร์กันนะครับผมก็จะคอยเช็คแฟนเพจเรื่อยๆนะฮะมีอะไรก็พูดคุยกันนะครับไหนดูนี่มีใครนินทาอะไรบ้างเนี่ยอ๋อทำไมดูไม่ได้อะ
มีคนบอกแจกครับแจก
ดูไม่ได้อะเออ
ตอนนี้มีคนไลฟ์ดูไลฟ์สามสิบห้าคน
อ๋อดูคือคือเราดูของตัวเราเองไม่ได้ใช่ไหม
<laughs> มองไม่เห็นเหรอ
ไม่ไม่มันมันเด้งว่า error ช่างมันก็เลยไม่รู้เลยใครด่าอะไรบ้างเนี่ยไม่รู้เลยโอเค
อ๋อ มีคนบอกว่าอยากอยากให้แจกอยากให้แจก
อันนี้แจกแน่ๆ
เออ
เดี๋ยว
เรามีสองห้องเราต้องแล้วมีสองใบ
เรามีสองห้องเราก็มีสองใบเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีพอดีมีทีมงานมาด้วยอีกสองคนเรามีสองใบ แล้วก็น่าเสียดายคือมันกลายเป็นรายเดือนแล้วไงมันเลยจะมีแค่แคตตาล็อกแค่ใบเดียวแต่มีสองรางวัลนะครับ เออนะ ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะฮะที่อวยพรนะครับก็ระหว่างทางมาเนี่ยเสียวมากเลยอ่ะคือมันตกหลุมอากาศบ่อยมากเลยตอนจะถึงญี่ปุ่นเนี่ยเสียวเครื่องบินตกเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดแล้วนะฮะก็ถ้าเกิดใครอยากจะให้เจาะจงตรงไหนเป็นพิเศษพิมพ์บอกได้นะก็อย่างเช่นเดี๋ยวที่ที่ผมแผนไว้จะไปก็คือไปดูกันดั้มที่อ่า โอไดบะนะเนื่องจากเขาเปลี่ยนกันดั้มเรียบร้อยแล้วเขาเอายูนิคอร์นกันดั้มมาแทนกันดั้มตัวแรกก็เดี๋ยวจะไป
อ่า เปิด เปิดตัววันที่ยี่สิบสี่มั้ง งานเปิด
อ๋อเหรอ เปิดตัว
วันอาทิตย์งานเปิดตัวกันดั้มยูนิคอร์น
งั้นเดี๋ยวเราก็ไปวันที่ยี่สิบสี่เลย
ใช่
เออ น่าจะดีไปดูเขาเปิดตัวเลยนะครับ
อ่า อ่าก็จะมีบรรยากาศงาน
แล้วก็ อ่าเดี๋ยวจะไปจัดการมาให้นะครับแล้วก็มีที่จะไปแน่ๆคือ อืมอากิบะอันนี้ไปอยู่แล้วทุกปีนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาของมาแจกเพื่อนๆผมก็ซื้อที่อากิบะนั่นแหละกันพลาเอยอะไรเอยปีนี้อาจจะเล็งโมเดลด้วย
อืม
พวกโมเดลสิบแปดบวกอ่ะเอาล้อเล่นล้อเล่น <laughs> คือเดี๋ยวจะไปหาอะไรที่มันหลากหลายขึ้นนะครับเนื่องจากก็มีคนติดตามถึง สองแสน แล้วเนาะเราก็จะแจกของใหญ่ขึ้นอ่ะปีหน้าเดี๋ยวรอได้เลยนะครับงาน Tokyo เกมโชว์ปีหน้าผมจะพาเพื่อนๆมาด้วยหนึ่งคนฟรีทุกอย่างนะครับไม่ต้องออกอะไรเลยอ่าที่พักผมมีให้เครื่องบินค่ารถไฟอะไรทุกอย่างนะครับยกเว้นค่ากินหัดออกเองบ้าง <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะก็เดี๋ยวเราจะพามาเที่ยวชมงานในปีหน้านะฮะอันนี้สัญญาไปเรียบร้อยแล้วจริงๆจะพามาปีนี้แต่มันไม่ทันจริงๆนะครับก็เดี๋ยวปีหน้าผมจะหาผู้โชคดีเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันว่าจะสักกี่รางวัลอาจจะเป็นสักคนสองคนเดี๋ยวพามาเที่ยวนะครับวันนั้นไม่ต้องกังวลอยู่กับผมสายเปย์
มีคนบอก มีคน มีคนบอกว่าพี่ใส่แว่นตลอดเลยเหรอ
อ๋อไม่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 เดี๋ยวก็จะเห็นในวิดีโอผมถอดแว่นอยู่แล้ว
อ่า น่าถ้าเดินเดินเดินปกติ
เพราะว่า เออก็เดี๋ยวจะถอดแว่นอะไรอย่างนี้นะครับ
น่า เขาบอกว่าฉีกฉีกหน้าเมื่อฉีกหน้าเล่มเมื่อกี้แบ่งมาผมก็ได้
อ่ะทำไมอ่ะ
ฉีกฉีกแบ่งกันก็ได้
อ๋อฉีกแบ่งกัน <laughs> งั้นเอาเอาผมเอาตัวผมเอาข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยเหรออ๋อแหม ฉีกแบ่งกันเหรอก็ได้นะคือมันอันไม่น่าเห็นหรอกมันไกลมันจะเป็นแคตตาล็อกอันนี้คือแบบติดดาวเลยติดดาวอยู่ฝั่งนี้อันนี้คือทั่วไป
เอา อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าจะฉีกจริงๆก็ก็ได้นะก็ได้ก็คือแบ่งกันไปคนละครึ่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับใครที่โชคดีก็ได้ใครใครรู้จักคนนี้บ้างอ่ะผมผมว่าคุณคุณนะเหมือนเคยเห็นผลงานของเธอผ่านๆแต่ไม่รู้ว่าเธอคือใครนะครับ เออ
มีคนบอกว่าไปเที่ยวบ้านผมไหมยามาซักยามานาชิ
ยามานาชิก็
ของถูกกว่าอากิบะอีก
ก็ก็ไกลเหมือนกันนะ <laughs> คือเราเราไม่ได้ตีตั๋วไปเที่ยวต่างต่างจังหวัดเลยก็อาจจะไว้โอกาสต่อๆไปดีกว่าแต่ถ้าใกล้ๆโยโกฮาม่าอะไรอย่างเงี้ยนาริตะอะไรเงี้ยอันเนี้ยพอเป็นไปได้อยู่แวะไปเยี่ยมเยียนกันได้
อ่า อ่า เขาบอกว่าพี่ถอดแว่นหน่อย
อืมเรียบร้อย
อ่าโอเค
โอเคโอเคนะครับ
โอเคโอเคครับ
ก็นั่นแหละเดี๋ยวผมเตรียมตัวไปหาอะไรทานก่อนนะฮะก็อย่าลืมพิมพ์อยากจะได้อะไรบอกไว้เดี๋ยวผมเจอเดี๋ยวผมจะดึงมาให้
อืม อืม
อ่าอากิบะเนี่ยอาจจะคลิปเยอะเพราะว่ามันมีความทรงจำอยู่ที่นั่นเยอะนะครับฉายาของราชาเกลือเกิดที่นั่นเลยใครตามทันบ้าง
อืม
ที่ไปหมุนกระปองมาสามสิบลูกแต่ไม่ครบ นั่นแหละครับฉายาผมเริ่มเกิดตรงนั้นเลยคือเปิดกระป๋องเปิดจริงด้วยไงลูกละสามร้อยเยนนะลูกละเก้าสิบบาทเนี่ยเปิดสามสิบลูกคิดดูดิได้ไม่ครบคือแบบว่าแย่จริงๆนะฮะก็โอเคแหละเดี๋ยวผมเตรียมตัวเพิ่งถึงนะเหนื่อยๆเดี๋ยวขอไปพักนะครับทานข้าวก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามนะฮะใน Facebook ของเราจะโพสต์มาเป็นระยะระยะเดี๋ยวจะโพสต์รูปนี้ให้ดูก่อนเออ <laughs> โอเคไปละเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านด้วยครับบ๊ายบายครับ โซบะนี่เป็นราเมง
เราต้องลองไฮไลท์หอย
นี่มันมันมีราเมงไงยังไงมีหลายอันมาก
นี่เลยนะครับวันพีซ
จำไงเนี่ยจำ
เออ
จัม
อืม
ชวนเองจำไงหนังสือการ์ตูน
พีทวี่
โอเคครับ คาบี้ก็มีไงยาง
อืม
ที่เป็นเหมือนฮานามิอ่ะเดี๋ยวเผื่อเขาเอาแบบนี้มาสู้ไง
อ่าอ่า อ๋อ
ก็ให้สปอนเซอร์ผมด้วย